สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day นะคะ สุขสันต์วันแห่งความรักสำหรับคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบแปด E D S ทุกๆคนนะคะ สามเพลงรักที่ฟังข้าวรักมากๆ เพลงแรกนั่นก็คือเพลงรักคืนจากโมโนโทน
ก็ไม่รู้ทำไมอาจเป็นเพราะอะไร
เราไม่รู้หรอกว่าคำนิยามของความรักที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไร รักอาจจะคือความห่วงใยก็ได้ หรือว่ารักเออจะเป็นนกเป็นน้ำเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกรัก นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ เพลงที่สองนะคะ เพลงสากลบ้างนะ Somewhere Over the Rainbow นั่นเองค่ะ
Somewhere over the rainbow.
เป็นเพลง แรกๆนะคะที่ใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นจะสอบเข้าในเอกแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงแจ๊สด้วยก็เลยเป็นเพลงที่ฟังเขาชอบแล้วก็ความหมายดีด้วยนะคะเพลงสุดท้ายฉันอยู่ตรงนี้
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ จะเพื่อทางนั้นทำเธอมองมน
การที่เราได้เป็นคนที่ช่วยทำให้อีกหนึ่งคนรู้สึกดีขึ้น มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ชอบเพลงนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบห้าปีที่แล้ว เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังข้าวอ่ะเลือกร้องในงานวันเปิดตัวคลื่นด้วยนะคะ
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกว่าได้ไหมให้ฉันช่วยซับ น้ำตา
ฟังเขาก็เลยเลือกเพลงนี้นะคะ เพราะว่ายังรัก เก้าสิบแปด E D S อยู่เสมอทุกๆวันไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนั่นเองค่ะ
หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ